ชุดไฟ standby สามโวลต์ ห้าโวลต์เนี่ยหลังจากที่ไฟ standby มาแล้ว แล้วเรากด on เนี่ย ไฟ สามโวลต์และ ห้าโวลต์เนี่ย จะมารออยู่ที่วาล์ว เขาเรียกว่าวาล์วไฟต่ำครับวาล์วของ สามโวลต์และ ห้าโวลต์หลัง on เครื่องไฟจะโยนข้ามวาล์วไปนะครับไปจ่ายให้ฮาร์ดดิสก์บ้าง ดี วี ดี บ้าง ยู เอส บี บ้างใช่ไหมครับหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์หลัง on นี้ เราเรียกว่าวาล์วไฟต่ำหรือว่าเป็น MOSFET โยนไฟหรือบางคนอาจจะเรียกว่าไฟชุดสองก็แล้วแต่นะครับทีนี้ถ้ามันมีการช็อตอยู่หลังวาล์วเช่นพอร์ต ยู เอส บี ช็อตกันเอง ฮาร์ดดิสก์มีการช็อต ดี วี ดี ช็อตอะไรพวกนี้ครับหรือว่าโหลดที่อยู่หลังวาล์วนี้มีการช็อตขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยเนี่ย ไฟ standby ต้องมีตามปกติก่อน on พอเรากด on ปั๊บไฟจะโยนข้ามวาล์วถูกไหมครับหลังจากโยนข้ามวาล์วปุ๊บก็จะไปเจอตัวที่ช็อตพอช็อตปั๊บหลังจากกด on ไฟ standby จะหายครับอาการมันจะเป็นแบบนี้คือกด on แล้วไฟหายหลัง on นั่นเองอันนี้ผมดูจาก board view ว่าตำแหน่งนี้เป็น connector ฮาร์ดดิสก์ และ ซี สี่หกแปด เป็น C filter กรองไฟให้กับไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ห้าโวลต์แบบนี้ครับผมจะจ้ำไฟชุดนี้ลง ground เพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่า C filter หรือว่า C ที่กรองไฟให้กับฮาร์ดดิสก์มันช็อต ไฟชุดนี้มันรับไฟจาก FET โยนไฟ หรือว่าไฟชุดสองนะครับพอกด on แล้วมันโยนข้ามมามาหาฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ย ทีนี้ถ้ามันช็อตจะเกิดอะไรขึ้น ตำแหน่งวาล์วเนี่ยจะลง ground ครับตำแหน่งขาซอสเพราะว่าชุด วาล์วไฟต่ำเนี่ยเป็น MOSFET แบบ N channel นะครับเข้า drain ออกซอส หลังจากที่โยนมาแล้วจะมาเข้าตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ในบอร์ดไม่มีครับแต่ว่าผมจะ พาดลวดหรือว่าใส่ตัวช็อตเอาไว้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ว่ามีการช็อตอยู่หลังวาล์ว คือปกติแล้วไฟห้าโวลต์ที่มาเลี้ยงฮาร์ดดิสก์มันมาจากชุด standby นะครับแล้วก็โยนไฟข้ามมาผ่าน MOSFET N channel เข้า drain ออกซอสแล้วก็มาหาฮาร์ดดิสก์ ทีนี้ไฟ standby ของเราเนี่ยมันมาก่อน on ถูกไหมครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม on ปั๊บเนี่ยไฟจะข้ามวาล์วพอข้ามวาล์วปุ๊บก็จะไปเจอ ตรงตำแหน่ง C ตรงฮาร์ดดิสก์ที่ช็อตนี่นะครับผมวัดให้ดูแล้วว่าตำแหน่งหลังวาล์วคือขาซอสคือ mark กลมๆนะครับขาซอสของตำแหน่งเนี้ยมันลง ground อยู่ แสดงว่า ไฟชุดสองเนี่ยมันมีปัญหาแล้วโยนข้ามมาแล้วมันลง ground แบบเนี้ยอาการเสียมันจะกลายเป็นว่า standby มาก่อน on พอกด on แล้วไฟ standby หายไปให้เรารู้ว่าอาการเนี้ย คือมีการช็อตอยู่หลังวาล์วไฟต่ำนั่นเองจะได้หาจุดตรวจซ่อมได้นะครับ สังเกตนะครับหน้าวาล์วจะวัดได้ห้าโวลต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับมีสองตัวนะวาล์วมีสองตัวโยนคนละ step กันบางทีนะครับ วาล์วไม่ใช่ว่ามีตัวเดียววาล์วห้าโวลต์อาจจะมีสองตัววาล์วสามโวลต์อาจจะมีสองตัวก็ได้แบบนี้นะครับผมวัดแรงดันที่คอยสองจุดเนี้ยมันจะได้ห้าโวลต์แล้วก็สามโวลต์ตามลำดับก็คือเป็นชุดไฟ standby นั่นแหละมันมีปกตินะเดี๋ยวนี้ผมจะเอื้อมมือไปกดสวิตช์นะครับเดี๋ยวจะกดละ พอกดสวิตช์ปุ๊บ ไฟ standby ที่มีห้าโวลต์อยู่หายไปเลยเห็นไหมครับ อันนี้ standby หายเราจะงงเราไม่รู้จะซ่อมอะไร แต่ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่ามันมีการช็อตอยู่หลังวาล์วไฟต่ำนั่นเอง ถ้าเราดึงปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่สังเกตนะ ไฟ ห้า โวลต์จะกลับมามีเหมือนเดิม แต่กด on แล้วจะหายไปทุกครั้ง แต่ถ้าเสียบปลั๊กใหม่ ดึงปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่ จะกลับมามีทุกครั้ง กด on แล้วหายแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แบบนี้แปลว่ามีการช็อตอยู่หลังวาล์วไฟต่ำนะครับ เวลาจะหาตัวช็อตหาตัวเสีย ต้องแทงไฟเข้าหลังวาล์วชุดนี้ ค่าโอห์มของขาซอสถ้าโอห์มต่ำแทงไฟเข้าตรงนี้ เราจะเจอตัวร้อนจะเจอตัวช็อตนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการตรวจซ่อมแต่ว่ากรณีเนี้ยผมจำลองเหตุการณ์ให้ดูก่อนเฉยๆว่าไฟ ห้า โวลต์ สาม โวลต์เนี่ยมันมาก่อน on ใช่ไหม แต่ถ้าเรากดปุ่ม on แล้วมันหายไปเนี่ย เราไม่รู้จะเริ่มต้นซ่อมยังไง แล้วเราไม่รู้มันเสียตรงไหน แท้ที่จริงแล้วมันมีการช็อตอยู่หลังวาล์วไฟต่ำหรือว่าไฟชุดสองเราเนี่ยมันมีการช็อตอยู่ฝั่ง output จะได้ตรวจซ่อมได้ถูกต้องนั่นเอง